สายชนแม่กลองเหมือนดังละอองน้ำตก ใสดังกระจก เปรียบดังจิตใจเจ้าของ พี่ลอยรักให้ ฝากไปในสายแม่กลองขอเชิญให้น้องครองความรักไว้เถิดนา สายชนเชี่ยวนักแพ้ใจรักจริงของพี่ รักลอยมานี่ดังใจพี่ครวญไฟหา นางนวลขาวผ่องไม่ผ่องเกินนวลแก้วตาเนื้อนวลนวลกว่า นวลนกนวลปลาไหนไหน ปรางประแสและล้วนโปล้อม เขาลงอวนอ้อมพร้อมสกัดมัชชาเอาไว้ แม้นพี่เป็นปลาไม่ปรารถนาเข้าอวนของใครพี่จะขออยู่แต่ใน อวนใจน้องเจ้าเท่านั้น สายชนแม่กลองน้ำนองสองฟากล้นฝั่ง น้ำใจจงหลั่ง พอได้ประทังชีพฉัน สายน้ำมิอาจตัดขาดออกไปจากกันสายใยสัมพันธ์ขาดกันมิได้หรอกเอ่ย ปรางประแสและล้วนโตล้อม เขาลงอวนอ้อมพร้อมสกัดมัชชาเอาไว้ แม้นพี่เป็นปลาไม่ปรารถนาเข้าอวนของใครพี่จะขออยู่แต่ใน อวนใจ น้องเจ้าเท่านั้น สายชนแม่กลองน้ำนองสองฟากล้นฝั่ง น้ำใจจงหลั่ง พอได้ประทังชีพฉัน สายน้ำมิอาจตัดขาดออกไปจากกันสายใย สัมพันธ์ขาดกันมิได้หรอกเออ
คนจะรักกัน ผูกพันไม้มั่นลงไป จะบุกน้ำลุยไฟ ปล่อยให้เขาไปตามปรารถนา คนเขารักกันใครจะกีดกันฉันทาต่อให้น้ำต่อให้ฟ้ากันขวางหน้าอย่าหวังห้ามได้ คนหลงรักกัน กำแพงแข็งกันก็พังสุดจะฝืนยืนนั่งสุดแรงพลังจะห้ามปรามไว้ คนเขารักกัน คงมั่นจากขั้วหัวใจ บีบบังคับดับไม่ไหวตราบเช่นไร ชีวัน ความรักมีพลานุภาพ ดื่มซึ้งซึมซาบตราบเท่าชีวิตเรานั้น ห้ามน้ำไม่ไหล ห้ามไฟมิให้มีควันห้ามอาทิตย์ห้ามดวงจันทร์หยุดแค่นั้นค่อยห้ามดวงใจ คนจะรักจริง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยั่วกันจะขัดขวางกลางกันยิ่งเหมือนน้ำมันไปราดกองไฟ ดังฉันรักคุณคอยครุ่นห้ามปรามหัวใจ ห้ามความรักหักอะไร ห้ามไม่ไหว เลยคุณ ความรักมีพลานุภาพ ลืมซึ้งซึมซาบตราบเท่าชีวิตเรานั้น ห้ามน้ำไม่ไหล ห้ามไฟไม่ให้มีควันห้ามอาทิตย์ห้ามดวงจันทร์หยุดแค่นั้นค่อยห้ามดวงใจ คุณจะรักจริง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยั่วกันจะขัดขวางกลางกันยิ่งเหมือนน้ำมันไปรากองไฟ ดังฉันรักคุณคอยคุณห้ามปรามหัวใจ ห้ามความรักหักอะไรห้ามไม่ไหว เลย
เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะยังอยู่กับจิ๊กซอว์เช่นเคยกับวันวานผ่านเพลงนะคะเพลงเก่าๆที่คิดถึงนะคะเรื่องราวเก่าๆที่เรานำมาฝากกันก็เป็นความรู้ด้วยได้ฟังเพลงเพราะๆมอบความสุขให้กันด้วยเพลิดเพลินกันเลย1ชั่วโมงตรงนี้นะคะเอาละค่ะมาช่วงนี้นะคะจิ๊กซอว์มีเรื่องราวของอาหารกระป๋องมาฝากตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าอะไรที่สะดวกสบายที่สุดมนุษย์เราชอบค่ะอาหารกระป๋องก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ฝ่ายการตลาดเนี่ยเขาก็มีการนำเสนอมากๆว่าสะดวกสบายเปิดมาปุ๊บได้กินแล้วและคนไทยเราก็ชอบด้วยนะคะสะดวกแบบนี้ต้องซื้อแล้วล่ะแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณซื้ออาหารกระป๋องมาเนี่ยมันมีพิษมีสารพิษมากมายมีอันตรายเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าเราจะทานทำยังไงได้ล่ะเราก็ต้องมีวิธีการดูค่ะว่าเราจะเลือกซื้ออาหารกระป๋องยังไงและมีวิธีการเตรียมรับมือกับพวกอาหารกระป๋องที่มันเป็นอันตรายกับร่างกายเรายังไงมาดูกันค่ะข้อแรกเลยนะคะวิธีการดูนะคะว่าอาหารกระป๋องนั้นมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่าค่ะบอกถึงประเภทอาหารนะคะแน่นอนค่ะอาหารกระป๋องทุกประเภทต้องบอกว่าอาหารนั้นเป็นประเภทอะไรถ้าเรารู้สึกว่าเป็นประเภทที่อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ควรจะรีบทานเลยแต่ถ้าเป็นประเภทที่เขาสามารถดูแลนานๆได้แล้วก็มีใส่สารกันบูดไปเนี่ยก็คงจะทานได้นานแต่ถ้านานมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะข้อ2ค่ะบอกถึงเลขทะเบียนอาหารต้องเช็คให้ดีนะคะว่าวันเดือนปีผลิตวันหมดอายุวันไหนนะคะแล้ว ปริมาณสุทธิของเขาเนี่ยมีเท่าไหร่กันมีวัตถุเจือปนที่อันตรายต่อร่างกายเราหรือเปล่าดูให้ละเอียดละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเพราะว่านั่นคือมันสามารถเข้าไปสู่ร่างกายของคุณได้ถ้ามันอันตรายใช่ไหมก็ต้องเช็คให้ละเอียดเลยค่ะต่อไปนะคะอาหารกระป๋องสำหรับบรรจุอาหารที่ต้องเงางามไม่ขุ่นมัวไม่มีร่องคือประมาณว่าอาหารกระป๋องที่บุบไปเนี่ย ห้ามซื้อเลยนะคะเพราะว่าไอ้ส่วนข้างในที่มันเป็นไซยาไนด์ในกระป๋องเนี่ยอาจจะเข้าไปในอาหารของเราได้เวลาทานเข้าไปก็จะอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะคะก็เรียกว่าดูกันไว้ก่อนดีกว่าสำหรับวิธีเบื้องต้นการเลือกซื้ออาหารกระป๋องแต่ว่าข้อห้ามนะคะสำหรับวิธีการซื้ออาหารกระป๋องมาบริโภคค่ะห้ามเด็ดขาดเลยคือห้ามสัมผัสกระป๋องผลิตภัณฑ์ด้วยมือที่เปียกชื้นแฉะคือถ้าล้างมือสะอาดปุ๊บแล้วยังเช็ดมือแห้งเนี่ยอย่าเพิ่งสัมผัสนะคะเพราะว่าการเปียกชื้นของมือเราเนี่ยเมื่อไปสัมผัสกระป๋องก็จะทำให้เชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล็กโรเดียมต่างๆที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยติดมือเรามาแล้วพอเราทานเข้าไปมันมีแต่สนิมอะค่ะเข้าสู่ร่างกายเราโดยไม่รู้ตัวเพราะมันไม่สามารถจะเห็นได้ชัดเจนกับสิ่งเหล่านี้ด้วยข้อ2นะคะเมื่อเปิดกระป๋องแล้วควรรับประทานครั้งเดียวให้หมดอย่าเหลือไว้บางคนเสียดายเหลือไว้ครึ่งกระป๋องแช่ตู้เย็นไว้ประสิทธิภาพของอาหารก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วอาจจะมีสิ่งเจือปนต่างๆเนี่ยเข้าไปสู่อาหารของเราได้ก็อาจทำให้ท้องเสียท้องร่วงได้นะคะและสุดท้ายค่ะอย่าเห็นแก่ความเสียดายนะคะกระป๋องบุบแล้วแหมยังเก็บไว้เลยทานยังไม่เปิดนี่ทานได้อยู่ก็ไม่ได้นะคะถ้าบุบถ้ามันรู้สึกว่าเอ้ยมันบุบเกินไปมันเริ่มทานไม่ได้แล้วเอาไปเปลี่ยนเขาก็ได้นะเพราะบางที่เขาให้เปลี่ยนนะแต่ถ้าบางที่ไม่เปลี่ยนก็คือยอมเสียดายทิ้งไปเถอะคือรู้สึกว่ามันถ้าทานไปมันก็ทานก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วนะคะมีแต่พิษต่างๆสารพิษต่างๆมีก๊าซนะคะมีสิ่งต่างๆที่เขาใส่ลงไปอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสียไม่ว่าจะเป็นท้องร่วงท้องเสียต่างๆนะคะและอาจจะเกิดผลในระยะยาวได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกซื้ออาหารกระป๋องค่ะคุณเอาความสะดวกสบายของคุณการทานง่ายของคุณได้แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าเราจะเลือกซื้อยังไงให้ปลอดภัยต่อร่างกายของคุณแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดค่ะทำทานเองดีกว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะและยิ่งเป็นผักสวนครัวที่เราปลูกเองนะคะไม่มีสารพิษด้วยอันนี้คือยิ่งปลอดภัยไปใหญ่เลยก็ดูด้วยแล้วกันนะคะจะเลือกซื้ออาหารอะไรทานก็ขอให้ปลอดภัยต่อร่างกายของคุณเป็นพอค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมผลงานเพลงเพราะๆกันดีกว่านะคะส่งมาจากผู้ชมนะคะทางด้าน SMS ค่ะบอกว่าอยากฟังเพลงให้จิ๊กซอว์เปิดให้หน่อยได้ไหมคะเปิดให้เลยค่ะรักและคิดถึงค่ะของวง Ovation ที่ร้องโดยคุณพัชราแวงวันนะคะและอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะต้นไม้แห่งความรักของ Mac Intosh ค่ะ
ความรักแม้นว่าใครได้ผูกพันซึ้งใจซึ้งกัน แม้นคนนั้นอยู่แสนไกล เฝ้าคิดถึงกัน เฝ้าฝันอาลัย ถึงเธออยู่แสนไกลเพียงไหน ฉันยังผูกพันรักมั่น วอนสายลมช่วยพัดพาฝากความคิดถึงไป รักและคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจ ผ่านพบรักแล้วต้องมาพรากจากกันแสนไกล ความรักนั้นไม่ใช่มีแต่สุขเสมอไป บางครั้งยังอาลัย คิดถึงคนอยู่ไกล รักและคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจหนาวใจ ไม่มีใครแนบครอง โอ้ความรักเอ่ย อย่าร้างแรมรา เหมือนจันทร์ร้างแรมฟ้าหมู่ดาวในนภา พากันมองมน รักและคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจหนาวใจ ไม่มีใครแนบครอง โอ้ความรักเอ่ย อย่าร้างแรมรา เหมือนจันทร์ร้างแรมฟ้าหมู่ดาวในนภา พากันมองมน
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปรากปรำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า ไม่ขอคุกเข่าเฝ้างองอน แม้นใจขาดร้อนขอตายดีกว่า ไม่ขอร้องใครให้กรุณา ไม่ขอเศร้าโศกา หรือบีบน้ำตาอ่อนวอนใครใคร เชิญคุณลงทัน บัญชา จนสมอุราจนสาแก่ใจ ไม่มีวันที่ฉันจะร้องไห้ รำไรเพราะฉันไม่ใช่หญิงเจ้าน้ำตา กะขังฉันเถิดกะขังไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขัง หัวใจให้ทรมานให้ฉันเศร้าโศกา เหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลย กักขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขัง หัวใจให้ทรมานให้ฉันเศร้าโศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลย